ที่เสิงสางก็โดนฟ้าผ่าเช่นกัน อำเภอเดียวโดนไปสองจุด จุดแรกมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดราย ส่วนจุดที่สองค่ะมีคุณตากับน้องหมาเสียชีวิตไปพร้อมกันค่ะ เมื่อวานนี้ก็ยังเกิดเหตุฟ้าผ่าในพื้นที่อำเภอเสิงสางด้วยนะคะ โดยจุดแรกค่ะเกิดฟ้าผ่ากลางไร่มันเทศ อยู่ท้ายหมู่บ้านหนองกาด ตำบลสุไพบูลย์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ที่บ้านหนองกาดมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกฟ้าผ่ารวมเจ็ดรายค่ะ โดยก่อนเกิดเหตุทางเจ้าของไร่มันเทศได้เล่าให้ฟังค่ะว่า ได้ไปว่าจ้างคนงานให้มาช่วยกันเก็บเกี่ยวมันเทศตั้งแต่เช้าตรู่ ก่อนที่จะเกิดฝนตกและฟ้าคะนองอย่างหนัก คนงานจึงพากันไปหลบฝนอยู่ภายในห้องน้ำกลางไร่ แล้วจู่ๆก็มีฟ้าผ่าลงมาบริเวณใกล้เคียงอย่างรุนแรงค่ะ จนทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บ โดยในจำนวนผู้บาดเจ็บทั้งหมดมีอาการสาหัสต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาสี่ราย อีกสองรายพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเสิงสางส่วนอีกหนึ่งรายอาการปลอดภัยและแพทย์อนุญาตให้กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านได้ อีกหนึ่งจุดนะคะก็มีรายงานฟ้าผ่าในเขตพื้นที่อำเภอเสิงสางเหมือนกัน อีกจุดหนึ่งเป็นกระท่อมกลางทุ่งนาโดนฟ้าผ่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ทางด้านพันตำรวจตรีวิวัฒน์โภคาศรีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเสิงสางได้รับแจ้งเหตุว่ามีบุคคลถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตณที่เกิดเหตุหนึ่งราย พร้อมกับสุนัขด้วยหนึ่งตัว จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนาท้ายบ้านท่าเยี่ยม หมู่ที่สอง ตำบลกุดโบด อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ พบว่ามีคุณตาท่านหนึ่งเสียชีวิตอยู่ พร้อมกับสุนัขหนึ่งตัวทราบชื่อภายหลังก็คือคุณตาสุมะชนะบัวอายุ หกสิบห้า ปี เป็นชาวบ้านหมู่ที่สอง ตำบลกุดโบด เสียชีวิตพร้อมกับสุนัขของคุณตาที่เลี้ยงเอาไว้อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดฟ้าผ่าทั้งพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ และอำเภอเสิงสาง ทาง เคซีทีวี ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ